ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีน เลี้ยงง่ายครับ ใบตองก็กิน หญ้าทั่วไปก็กินใบไผ่ยิ่งชอบกิน ตอนนี้กำลังเริ่มวางไข่แล้ว อาหารหลักๆก็คือใบตองหญ้าทั่วไป หญ้าเนเปียหญ้าหวานต่างๆ ใบข้าวก็กินถ้ายังสด แต่ถ้าเหี่ยวแล้วมักจะไม่กิน ใบยะคาก็กินนะครับ
ตัวใหญ่มากนะครับเนาะลุงเนาะ
ใหญ่แล้วเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้โห
เริ่มออกไข่แล้วสังเกตดูว่ามันเริ่มจับคู่แล้ว
นี่แบบนี้นะครับ
เริ่มจับคู่แล้วครับ
ใช่ไหมลุง
ใช่นี่เริ่มดูด้านข้างนี่ครับจับคู่อย่างเนี้ย
อ๋อนี่แบบนี้
จับคู่ เริ่มจับคู่เยอะขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มลองทดลองเขี่ยดูไข่ก็เห็นไข่บ้างแล้ว ไข่ก็ที่กองบนทราย เพิ่ง เก็บเมื่อเช้า ได้แค่นั้นก็เลยว่ารอสะสมให้เยอะหน่อยก็จะ
ไข่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลุง
เริ่ม ใช่ครับไข่แบบเป็นแท่งๆตามดูแล้วมันยัง ไม่สวยเท่าที่ควรน่า จะยังไม่ไข่ได้เยอะเท่าไหร่
คือถ้าเป็นตัวแบบนี้สำหรับใครที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับเขาก็จะซื้อไข่เป็นแบบนี้ใช่ไหมลุง
ซื้อไข่แบบนี้ครับใช่
แล้วก็ไปเพาะกับ
ใช่
ขุยมะพร้าว ฉีดน้ำ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยววิธีการส่งก็จะทางเราจะจัดส่งพร้อมกับเป็นกล่องให้แล้วก็ จะมี วัสดุที่มันเหมาะสมให้เขาฟักไข่ได้ก็คือใส่ในกล่องทรายแล้วก็โปะด้วยขุยมะพร้าว ตามกระบวนการที่เหมาะสมมันจะได้ไปฟัก ได้ดีในวันที่เอาไป
นี่นะครับ อย่างแบบนี้ขายไข่แบบไหนลุงครับ
ไข่ทั่วๆไปเขาขายประมาณ ขีดละ1,000นะครับแต่ว่า
ขีดละ 1,000
ถ้าขายส่งก็ น่าจะโลละ400นะเป็นตัว แต่ถ้ามารับซื้อก็คงจะเหลือ350
ไข่ขีดละ 1,000 ถ้าเป็นตัวที่จะนำไปประกอบอาหารก็โลละ400มารับ
ครับมารับก็350ครับ
310ก็จะมี มุ้งนะครับเนาะลุงเนาะ ก็จะมีมุ้ง ใช่ไหมลุงแล้วก็ ทรายให้เขาไข่
ก็หลังจากเลี้ยงได้เป็นเดือนแล้วถึงจะใส่ทรายครับ
รอให้เขาไข่เนาะครับเนาะ
ครับรอให้เขาจับคู่ถ้าเห็นจับคู่กันแล้วเริ่มจับคู่เราก็เริ่มใส่ทรายเนี่ยพออันนี้เริ่มจับคู่มากเราก็ใส่ทราย
นี่นะครับ
กินเก่งมันชอบเกาะ
ครับ
ครับ ประมาณนี้แหละครับท่านที่สนใจก็ โทรติดต่อมาได้เราจะได้สะสมไข่ให้
โอ้แต่มันจับคู่กันเยอะมากเลยครับ
ก็มันพร้อมจะ มันพร้อมจะ ให้ไข่เรา เดี๋ยวมันอีก
นี่นะครับ
2-3 วันก็จะเริ่มเคลียร์ทรายเก็บไข่ ไข่ก็ตามที่เห็นบนพื้นนั่นแหละ
ตั๊กแตนจับคู่นะครับก็จะเริ่มมีไข่นะครับ เต็มเลยเกาะนะครับ สนใจไข่ขีดละ 1,000 นะครับ นี่นะครับเอาไปเลี้ยง ลงทุน 1,000 ก็สามารถเป็นตัวแบบนี้นะครับ ในกรงนี้โอในมุ้งนี้ก็มีประมาณ ที่ลุงเลี้ยงกี่ขีด
เริ่มต้นที่4 ขีด
4 ขีด
ครับ <laughs>
กี่ร้อยตัวครับนี่
น่าจะเป็นหมื่นมั้ง
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเยอะแบบผมก็ได้ครับเพราะตอนนี้ผมมีเกือบโลแล้ว
มีแต่จับคู่กันหมดเลยนะครับเนาะ
เลี้ยงเพิ่ม
เขาจับ
คนที่อยากสนใจเลี้ยงก็ขีด2 ขีดก็เอาไปทดลองเลี้ยงได้เพราะมันเลี้ยงง่าย
ซื้อ 1,000 แล้วก็ไปหามุ้ง แล้วก็อาหารการกินก็
ใช่
เกือบจะไม่ต้องลงทุนเนาะ
ใช่ใช่ก็ไปเกี่ยวหญ้าใบตองอะไรอย่างนี้
เกี่ยวหญ้าใบตองนี่นะครับ
อาหารที่เราพอหาได้
เขาก็จะกินแบบนี้นะครับ ใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
นี่เขากินง่าย
มันก็กินทั้งวันทั้งคืน
กินทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เออ มาถึงตัวเร็ว
ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสนใจไข่ การที่เรานำไข่ไปก็จะไปเพาะเป็นตัวนะครับเหมือนที่ลุงเลี้ยงนะครับ เอาไป1 ขีด 1,000 ก็ไปเพาะ เดี๋ยวการเพาะก็ เพาะในขุยมะพร้าวเนาะลุงเนาะ
ไม่เป็นไรครับมันจะไปเป็นกล่องสำเร็จรูปไปถึงก็ไปเก็บ ใส่ในมุ้งอย่างเงี้ยครับไปใส่ทั้งกล่องในมุ้งแล้วเปิดฝาออก
เปิดฝาออก
เดี๋ยวมันก็พรมน้ำเช้าเย็น พ่นน้ำอะครับพ่นฟอกกี้อะเช้าเย็นจนกระทั่งมันจะ ไม่ให้มันแห้งไม่ให้ขุยมะพร้าวแห้งแค่นั้นแหละ แล้วเสร็จแล้วก็
เขาก็จะเป็นตัวแบบนี้มาเป
ใช่เป็นตัวเล็กๆเห็มือนแมงวันอ่ะ
นตัวเล็กๆเหมือนแมงวัน
ใช่
ของลุงนี่ก็
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า
ครับ
เยอะมากครับมีแต่ตัวใหญ่
<laughs>
เดือนกว่า เขาก็จะเริ่มจับคู่นะครับ แล้วก็จะมีไข่ นะลุงเนาะ
เก็บไข่สัก3-4 รุ่นก็ต้องเตรียมจับตัวขายเพราะว่าอายุเขาไม่เกิน90 วัน
อายุเขาไม่เกิน90 วันนะครับ
พอเก็บไข่สัก2-3 รอบก็ ขายตัวละ เราก็ต้องเอาไข่ที่เราหาได้ไปเพาะใหม่ เป็นวัฏจักรไปเรื่อย
เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆนะครับ
ๆครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวบาปเขาถึงยังไงเขาก็ต้องตายเอง
ถึงยังไงเขาก็จะมีอายุไขของเขาเราก็สามารถนำไป
ประกอบอาหาร
ประกอบอาหารนะครับ
ครับ
เยอะมากเลย อยู่ที่ตำบลกระสังนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ใครที่สนใจนะครับอยู่ใกล้เคียง แวะมาหาลุงได้อยู่ติดถนนบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ นี่ โอ้โหอาหารการกินง่ายจับคู่เสร็จก็จะมีไข่แบบนี้นะครับ ขีดละ 1,000 แล้วก็เราก็เอาไป ใส่ในมุ้งทำเป็นมุ้งแบบนี้เขาก็จะเกิดมาเป็นตัว
ไม่ต้องใหญ่แบบนี้ก็ได้ครับถ้าเราเลี้ยงไปเยอะก็เอาแบบครึ่งเดียวก็ได้
ครึ่งนี้นะครับครึ่ง1 ต่อ
ไซส์เล็กสุดก็ได้ 1เมตรคูณ1เมตรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มัน2
1 ไซส์เล็ก
คูณ 3มันใหญ่หน่อย
ใหญ่ แต่ตั๊กแตนเยอะมากครับนะ มาอาทิตย์ที่แล้วตัวเล็กกว่านี้เลยนะครับเนาะ
เล็กกว่านิดหน่อยเนาะ
อาทิตย์นี้จับคู่กันเกือบทุกคู่เพื่อน
ใช่ใช่มันเริ่มจับคู่มากขึ้นแล้ว
เริ่มจับคู่มากขึ้นนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นไข่ก็คาดหวังว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งคงจะได้เยอะหลายขีดแล้ว
อีกอาทิตย์หนึ่งสั่งจองได้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ1 ขีดมีประมาณกี่ตัวครับประมาณถ้าเขาเอาไปเลี้ยง
3-4 พันตัวครับ
3-4 พันตัว
ใช่
ลงทุน 1,000 จะได้ประมาณ 3-4 พันตัวนะครับ
ก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์การเพาะการฟักด้วยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าฟักได้มากน้อย
นี่ครับอาหารการกินง่ายมาก ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ID Line ติดต่อมานะครับ มาอยากมาดูนะครับ ที่ลุงเพาะก็ มาเรียนรู้ได้นะครับมีไข่ นี่นะครับอาทิตย์หน้าก็จะมีไข่จำนวนเยอะแล้ว มันเริ่มจับคู่กันเยอะแล้วนะลุงเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ว้าว ไข่ที่กำลังเริ่มเลี้ยงนะครับสนใจนะครับโทรมาสอบถามลุงได้นะครับ คลิปนี้ก็พามา ชมนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นจับคู่กันเยอะขึ้นนะครับเยอะมากนะลุงเนาะ
พร้อมที่จะออกไข่มากขึ้น
พร้อมที่จะเอาไข่นี่ไข่ของเขา
<laughs>
เยอะมากครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามมือใหม่ลุยสวนนะครับจะมีคลิปตั๊กแตนโผล่ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ
เป็นของแถม
เป็นของแถมคนเริ่มติดตามเยอะแล้วนะครับนี่มาอัปเดตให้เนาะลุงเนาะ
ครับผม
จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับใครสนใจไข่นะครับอยากมาสนใจตัวก็อยากมาหาลุงก็มาหาได้นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะลุงนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ